รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะโนเนค่ะ
สวัสดีค่ะ บอสค่ะ
มาพบกับพวกเราในช่วงเช้าวันเสาร์แบบนี้ได้ในรายการ Place for Pet ค่ะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับสถานที่สำหรับคนที่รักสัตว์เลี้ยง
และสัตว์เลี้ยงที่น่ารักค่ะ และทางรายการของเราในวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกท่านไปพบกับสถานที่พิเศษสำหรับคนและสัตว์เลี้ยงที่น่ารักค่ะ โดยที่ท่านไม่ต้องปล่อยสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของท่านเอาไว้ที่บ้านเพียงลำพังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับเอและพลอยในช่วง Walk in กันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่วง
Walk in ค่ะ
เอค่ะ
พลอยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่ที่โอโซโนค่ะสุขุมวิทสามสิบเก้านั่นเองนะคะ สถานที่นี้ค่ะก็เปรียบเหมือนสวรรค์ของคนรักสัตว์เลี้ยงและสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะ
ค่ะที่นี่นะคะเหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ไม่อยากจะปล่อยสัตว์เลี้ยงของท่านไว้เพียงลำพังนะคะ และอยากให้สัตว์เลี้ยงที่เป็นที่รักของท่านนะคะ ได้มีส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของพวกท่านนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เอกับพลอยนะคะ ก็จะพาทุกๆท่านค่ะ ไปดูว่าสถานที่แห่งเนี้ยมีความพิเศษยังไงค่ะ
ค่ะงั้นอย่ารอช้ากันดีกว่านะคะเดี๋ยวตามพลอยกับเอไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ และที่นี่นะคะก็มี Doggy Bag ค่ะ เป็นร้านขายเกี่ยวกับ accessory สำหรับน้องหมานะคะ แล้วก็มี
น้องแมวใช่ค่ะ
ขายพวกน้องแมว ใช่ค่ะ ขายทั้งน้องหมาน้องแมวเลยค่ะ นี่ค่ะร้านกาแฟ
ที่ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะ อยากจะมานั่งอ่านหนังสือนั่งทำงานนะคะ ก็จะพาพาสามารถพาสัตว์เลี้ยงหรือว่าน้องสุนัขนะคะ เข้าไปในร้านได้ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าร้าน Aqua Dog นะคะ Salon and Spa มีน้องหมากำลังตัดขนอยู่ด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ใช่ ตามมาเลยค่ะ ร้านที่สามารถนำน้องหมาหรือว่าน้องแมวนะคะ มาตัดขนได้ค่ะ แล้วก็อาบน้ำได้อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์เล็กหรือพันธุ์ใหญ่ค่ะ และนี่นะคะก็เป็น
ค่ะตอน เป็นพี่คนที่เขากำลังตัดอยู่ที่ชื่อ
พี่โอค่ะ
พี่โอนะคะพี่โอกำลังตัดน้องหมาอยู่ ซึ่งมาซึ่งนะคะที่จากที่เราสอบถามข้อมูลนะคะเขาน้องหมาเนี่ยเป็นน้องหมาของชาวต่างชาติแล้วเขาจะมาตัดขนให้กลมๆทุกอาทิตย์เลยนะคะ
ใช่แล้ว
ซึ่งสวยมาก
I go ahead and smile. At first, when I see you cry, it makes me smile. It makes me smile. Yeah, it makes me smile.
At worst, I feel bad for a while.
ค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณคมจิตรัตนรัตน์ค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการโอโซโนค่ะ ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะพลอยนะคะก็อยากจะถามคุณคมกริตนะคะว่าคุณคมกริตมีแรงบันดาลใจอะไรคะในการที่จะเปิดสถานที่แห่งนี้ขึ้นมาค่ะ
ก็เริ่มต้นนะครับ
Okay.
ผมแล้วก็พวกคนรักสุนัขเนี่ย ที่เป็นผู้ก่อตั้งโครงการโอโซโนเนี่ยนะก็คือ เราก็เล็งเห็นว่า พวก กลุ่มคนที่เลี้ยงสุนัขเนี่ยไม่มีที่ที่จะ พาสุนัขไปด้วยแต่ไป ทานข้าวไปเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยส่วนมากมักจะถูกรังเกียจนะครับก็ก็พอจะเข้าใจว่าส่วนหนึ่งเนี่ยของผู้ที่เลี้ยงสุนัขเนี่ยอาจจะ ทำพฤติกรรมที่น่ารังเกียจก็คือว่าไปพาไปไหนๆแล้วก็มีการขับถ่ายมีการอึฉี่อะไรต่างๆเราไม่ดูแลเขา
It's a vampire, it's fangs.
นะครับ อย่างตามห้างต่างๆหรือว่าสวนสาธารณะเนี่ยใน เมืองไทยเราเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยอนุญาตให้ให้นำสัตว์เลี้ยงไป สวนสาธารณะเนี่ยกรุงเทพ เรา ไม่มี ไม่มีที่ไหนที่เขาให้ให้เอาไปนะครับ
It's a dog. No,
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเราคิดว่าน่าจะ
But
หาที่
work.
สักแห่งหนึ่งใจกลางเมืองเนี่ย แล้วเราก็พบสถานที่แห่งนี้ก็คือตรงสุขุมวิทเนี่ยนะครับ ท้ายซอยสุขุมวิทสามสิบเก้า เราก็ตัดสินใจว่าจะเปิด ร้านค้า แล้วก็มีสถานที่ให้ให้สุนัขเนี่ยสามารถเข้ามาได้ พาคนพาสุนัขมา แล้วก็สามารถใช้ชีวิตร่วมกันในจะเป็นวันหยุดหรือวันธรรมดาอะไรต่างๆก็ได้นะฮะหรือว่าจะพา พาสุนัขมาอาบน้ำตัดขนมาฝากสุนัขมา ช้อปปิ้ง ซื้อข้าวซื้อของต่างๆมีเฟอร์นิเจอร์มีร้านอาหารนะครับ ตามร้านอาหารในในโครงการโอโซโน่เนี่ยเราก็ แทบทุกร้านนะครับเขาก็อนุญาตให้พาสุนัขเข้าไปได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะมีกติการะบุว่า สุนัขเนี่ย ถ้าเป็นตัวเล็กหน่อยก็เข้าในร้านอาหารได้นะครับ ถ้านิสัยดีไม่เห่าหอนครับแล้วก็ กลิ่นตัวของเขาให้กลิ่นหอมๆนิดนึงนะครับก็ก็สุนัขก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่พร้อมถึงขนาดนั้นก็อาจจะนั่งด้านนอกนะครับที่เป็นลานสนามหญ้าอะไรต่างๆร้านค้าต่างๆก็จัด
อ๋อค่ะแล้วที่นี่เปิดมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เข้าปีที่เจ็ดครับ
โอ้โฮ ค่ะแล้วก็ทราบมาว่านะคะว่าที่นี่เนี่ยได้รับความนิยมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลยค่ะ แบบพี่คิดว่ามี จุดเด่นอะไรคะที่ทำให้ได้รับความนิยมทั้งชาวต่างชาติแล้วก็คนไทยได้แบบมากถึงขนาดนี้
ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของ location นะฮะสถานที่ที่เรา สร้าง โอโซโนขึ้นมาเนี่ย ใจกลางเมือง ครับซึ่ง ละแวกนี้เนี่ยจะมีทั้ง ชาวไทยที่เป็น กลุ่มเศรษฐีนะครับผมพูดตรงๆว่าตรงสุขุมวิทเนี่ยเศรษฐีอยู่เยอะแล้วก็ พวกชาวต่างชาติที่ ค่อนข้างมีรายได้สูงนะครับพวก expat อะไรต่างๆก็อยู่ละแวกนี้โดยเฉพาะซอยสามสิบเก้าเนี่ยจะเป็น ญี่ปุ่นเยอะ
So,
แล้วก็ สถานที่ของเรามีความสะอาด สะอาดสะอ้านมาก บริการต่างๆต่างๆก็ก็ค่อนข้าง
แล้วจุดเด่นที่นี่คือเป็นที่โรงแรมเหรอคะโรงแรมสุขุมวิท
เอ่อ ผมว่าจะเป็นโดยรวมคือว่าสถานที่ ที่ ทำให้ผู้เลี้ยงสุนัขเนี่ย หรือว่าแม้แต่ถ้าไม่ไม่เลี้ยงสุนัขเนี่ยเขาสามารถที่จะ enjoy life ตรงนี้นะครับมีมีไลฟ์สไตล์ต่างๆที่เป็นลักษณะ ใช้ชีวิตร่วมกันคือ เดี๋ยวนี้คนเลี้ยงสุนัขก็คือมองว่า สุนัขเป็นสมาชิก ในครอบครัวเป็นเป็นลูกเป็นอะไรหรือน้องหมาอะไรที่เขาไปเรียกเรียกกันนะครับลูกรักอะไรต่างๆก็เขาสามารถ พาชีวิตในครอบครัวเนี่ยมา ใช้ชีวิตร่วมกันตรงนี้มาทานอาหารมาดื่มกาแฟ น้องๆเขาก็วิ่งกันไป ก็ก็มีกติกานิดเดียวเท่านั้นเองว่าคนที่พามาเนี่ยก็ช่วยดูแลเก็บ มูลสุนัขหรือว่าเวลาเขาเขา อาจจะอาเจียนบ้างหรือว่ามี ฉี่บ้างเนี่ย ก็ให้ราดน้ำซึ่งแล้วเราก็มีอุปกรณ์ต่างๆเตรียมไว้ให้สำหรับคนที่ ลืมเอามาหรือว่าใช้หมดไปแล้วนะครับมีถุงพลาสติกให้มี น้ำสำหรับราดตามจุดต่างๆที่ทำความสะอาด แล้วเราก็มี พ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยมาช่วย ดูอีกรอบหนึ่งครับส่วน ต้องต้องเน้นนิดนึงว่าอันนี้เรามีไว้ อุปกรณ์ต่างๆมีไว้เผื่อสำหรับคนที่ลืม นะครับแต่ว่าไม่อยากให้แบบว่าตั้งใจลืมหรือไม่ไม่คิดจะเอามาเลยคือเป็นการฝึกนิสัยของของของคนด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะคุณคมกฤษและก็รัตน์มากนะคะที่สละเวลานะคะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่โอโซโนสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่รักสุนัขนะคะและต้องการที่จะให้สุนัขของท่านหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เป็นอันเป็นที่รักของท่านนะคะได้ใช้ชีวิตประจำวันร่วมกับท่านนะคะโดยสถานที่แห่งนี้นะคะสามารถที่จะพาสัตว์เลี้ยงอันเป็นที่รักของท่านนะเข้ามาใช้ชีวิตประจำวันมาทานข้าวหรือว่าจะมาเลือกชมเฟอร์นิเจอร์มาช้อปปิ้งต่างๆได้ค่ะงั้นก็ขอขอบคุณคุณคมกฤษมากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะจากการที่เรามาชมสถานที่กันเสร็จแล้วนะคะก็คาดว่าท่านผู้ชมนะคะคงจะอิ่มเอิบกับสถานที่แห่งนี้นะคะ ค่ะโอโซโนค่ะ
ค่ะ และที่นี่นะคะมีทั้งร้านเสริมสวย ร้านอาหารหรือว่าร้านตัดขนหมาก็ยังมีนะคะ
ค่ะรวมถึงการช้อปปิ้งร้านอาหารที่สามารถจะพาน้องสุนัขนะคะ
ใช่
ไปเข้าชมไปได้นะคะ หรือว่าพาไปอยู่กับเราได้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วใครอยากมาที่นี่นะคะ ก็มาได้ที่โอโซโนสุขุมวิทสามสิบเก้าค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้นะคะโอโซโนค่ะ แล้วก็ร้านต่างๆนะคะ ที่ให้เราถ่ายทำค่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นก็คงมาถึงช่วง walk out กันแล้วเนาะ
ใช่สัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ กับช่วง Walk in ค่ะ
Walk in ค่ะ บ๊ายบาย
I was so lost back then, but with a little help from my friends, I found the light in the tunnel at the end. Now you're calling me up on the phone, so you can have a little wine and a moan. It's only because you're feeling alone. At first, when I see you cry, yeah, it makes me smile. Yeah, it makes me smile. At worst, I feel bad for a while, but then I just smile. I go ahead and smile. Whenever you see me, you say that you want me back, and I tell you it don't mean jack. No, it don't mean jack. I couldn't stop laughing, no, I just couldn't help myself. See, you messed up my mental health.
กลับมาพบกับพวกเราในช่วง Pet Network ค่ะ
พบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ ปอนและโนนีค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำช่องทางในการช่วยเหลือน้องหมาแล้วก็น้องแมวของเรานะคะ อีกช่องทางหนึ่งค่ะบอส
ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือข่าวสารของสัตว์เลี้ยงค่ะ ที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ และก็บางตัวที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะในปัจจุบันนี้นะคะ การช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวเนี่ยก็มีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งในโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยนะคะบอส
ใช่แล้วค่ะ และวันนี้นะคะ เราก็มาแนะนำเพจใหม่นะคะ ที่เป็นเพจของน้องหมานะคะ ชื่อว่าเพจ Unidog Thailand ค่ะ
ค่ะ Unidog Thailand นะคะ ก่อตั้งมาได้ประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งแล้วค่ะ เกิดจากความสงสารน้องหมาของคุณเอมมี่นะคะ ที่เห็นแท็กใน Facebook นะคะ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างล่าช้านะคะทำให้คุณเอมมี่เนี่ยก่อตั้งเว็บเพจ Unidog Thailand ขึ้นใน Facebook ค่ะ เพื่อให้คนที่รักสัตว์เลี้ยงเนี่ยได้รับข่าวสารอย่างพร้อมกันค่ะ
และเป็นที่น่าชื่นใจนะคะ ก็คือเพจเนี่ยมีคนที่มาสนใจนะคะ มากดไลค์ถึง สามหมื่น คนเลยล่ะค่ะ แล้วก็ เป็นที่ทะลุเป้ามากเลยนะคะ กับคุณเอมมี่ค่ะ ผู้ช่วยเหลือ สุนัขนะคะ แล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้กับน้องหมาน้องแมวค่ะ
ค่ะมาที่ข่าวแรกนะคะ มาจากในเพจ Unidog Thailand ที่เพิ่งกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ข่าวแรกมาจากเจ้าของของน้องหมูตุ๋นนะคะ สุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลค่ะ ตอนนี้น้องมีอาการไม่สบาย มีอาการอาเจียนถ่ายเหลว คุณหมอก็บอกว่าเป็นโรคลำไส้อักเสบนะคะ ตอนนี้เจ้าของก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเงินพอที่จะพาน้องไปหาหมอหรือเปล่า จึงขอความช่วยเหลือมาในเพจนี้นะคะ ใครที่ใจดีก็สามารถช่วยเหลือเข้าไปในบัญชีชื่อของนางสาวแก้วการเตียวิเศษ ธนาคารกรุงไทยเลขบัญชี แปดหกแปดศูนย์ ศูนย์สองแปดสามหกสี่ ได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ต่อไปนะคะ ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ของมาทางด้านน้องแมวบ้างนะคะ ก็ ชื่อน้องลูกตาลค่ะ เป็นน้องแมวขาวนะคะ ขอรับบริจาคต่อเนื่องสำหรับน้องแมวขาวค่ะ น้องแมวขาวโดนคนใจร้ายนะคะ สาดน้ำสาดน้ำร้อนใส่นะคะ มีแผลที่ขาค่ะ แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะ ก็สามารถกินอาหารได้ แต่ว่าตัวและเหงื่อเนี่ยยังซีดอยู่ค่ะ ค่าใช้จ่ายตอนนี้อยู่ที่ประมาณวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อาทิตย์หน้าคุณหมอจะตรวจเลือดและตรวจหาเชื้อลิวคีเมียนะคะ ค่าตรวจ หนึ่งพัน บาทค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะช่วยเหลือน้องแมวขาวนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ของเจ้าของนะคะ ก็คือ ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ สี่ แปด นะคะ ก็ยังไงก็ช่วยเหลือน้องขาวกันเยอะๆนะคะ ต้องการรักษาแผลแล้วก็บำรุงร่างกายอีกเยอะค่ะ
ค่ะในข่าวสุดท้ายนี้นะคะ จะประชาสัมพันธ์เรื่องการลงทะเบียนการทำหมันของน้องหมาน้องแมวนะคะ ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ค่ะ ในงานนอกจากจะมีการทำหมันแล้วนะคะ ยังจะมีการแจกน้องหมาน้องแมวฟรีด้วยค่ะ ยังมีการฉีดวัคซีนต่างๆนะคะ มีการฝังไมโครชิปค่ะ ตลอดทั้งงานนี้ฟรีค่ะ ใครสนใจสามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่นะคะ ในวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาค่ะ
ค่ะกลับมาพบกับพวกเราได้ในรายการ Place for Pet ค่ะ วันนี้เวลาของเราสองคนหมดแล้ว สวัสดีค่ะ
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?